เหมือนอะไร
เอ้ยเอ้ย
<laughs> แปลงร่างเฉยๆแต่เธอรู้ไหมว่าความโหดของดาบนี่มันแรงแค่ไหน <laughs> เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน เ
ว่ายังไง
ธอครับ
ครับ
ในวันนี้เนี่ยเราทำอะไรเธอรู้บ้างไหม
ไม่รู้เลย
โอ้โหไม่รู้เลยเหรอ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเธอดูเขานะเธอดูเขาไว้นะ
ไม่
ดูนะ 3 2 1ปุ๊บ
โอเค
นี่
เอ้ย
เป็นไง
เอ้ยเอ้ยอยากได้
ในรอบที่แล้วเนี่ยที่เขาโชว์เธอจำได้ไหมว่ามันยังไม่มีวงกลมล้อมรอบหลังเนี่ยแล้วตัวเขาจะเล็กกว่าเธออ่ะไม่เชื่อเธอลองแปลผลพาดูสิ
เอ้ยเอ้ย มันเหมือน โอเคมันเหมือนไอ้นี่เลยมันเหมือนยันเลย
อ๋อเอ้ยเธอใช้ผลแสงอยู่นี่ว่าใช่เธอต้องเปลี่ยนก่อนนี่มาเปลี่ยนตรงนี้
อ้าวเหรอ กดอันนี้เลยใช่ไหมแล้วก็กดอันแรก
ใช่แล้ว
มันให้ซื้อเหรอ
เธอต้องเลือกผลพระมาเว้ยนี่เธอเลื่อนมาหาผลพระมันจะเป็นเหมือนคนตัวเหลืองๆนั่งสมาธินะเลื่อนลงมาล่างๆเลย
ผล เขาเจอแต่หอยทากเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอเธอกด
ใช่
unequip ไปเลย equip อะ
แล้วก็ confirm
ใช่
โอเค
มายังไหนเธอลองแปลงร่างสิ อยากให้เธอแปลงร่างยังรวยเอาซิ
หนึ่งสองสาม
ชึบโอ้โห
เออ
ตัวแค่นิดเดียวเองดูเขา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ เป็นไง
อลังการมากเลย
เป็นไง
เอออยากได้แบบนี้บ้างจัง
อยากได้ได้เลยเธอเดี๋ยวเขาพาไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเลม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเป็นไงดูเลมนี่ไอเลมนั่นน่ะ
ไหน
เป็นไงเขาผลผาแบบตัวใหญ่กันหมดอะอะไรกันเราเนี่ย
ใครไหนใคร
ไอเลมไง
ไหนอะ
ไปไหนแล้วมันไปแอบแล้วนะมันไปยืนตรงกล่องมันน่าจะเปลี่ยนอาวุธอยู่โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับไปอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคน
เฮ้ย
โอเคนี่เป็นไงยืนเท่เลย3คนแต่มีไอ้กระจอกงองอยตัวเล็กยืนอยู่นู้น
ขอโทษ
<laughs> โอเคมาเธอเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเขาจะพาเธอไปโรงดันนะเว้ย
โอเคได้เลยไปเลยอยากทำอยากได้ตัวแบบนี้มากเลย
ได้เลย
เอ้ยเอ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอะพอเธอเดินกันมาสองคนแล้วมันเหมือนแบบ อะไรอะ
เหมือนอะไร
เอ้ยเอ้ย
<laughs> แปลงร่างเฉยๆแต่เธอรู้ไหมว่าความโหดของดาบนี่มันแรงแค่ไหน
อ๋อ
กระเด็นไปเลยนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาดีมนะครับไปโรงดันกันดีกว่านะโอเคเธอ
ไม่เอาแล้วมันลงดันที่รักก็จะชอบทำแบบนี้ใส่เขาอีกตลอดเรื่อยๆมันมีทุก EP เลย
<laughs> ไม่ทำรอบนี้ไม่ทำนะโอเค เราเนี่ยก็ต้องมาเสกเรือก่อนนี่เป็นไงเรือ
เฮ้ย
มาเลย มาเลยมานั่งเลยไอเรมอยู่ไหนวะ
ทิ้งมันไว้นั่นแหละ
โอเคเรมน่าจะกดตายแล้วมันก็กลับไปเกาะนู้นนะโอเคเราก็ไปล่วงหน้าเลยเธอ ตื่นเต้นไหมทำผลพระ
อยากได้ไม่ตื่นเต้นแต่อยากได้
ไม่ตื่นเต้นอยากได้คือยังไงวะโอเคเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเหมือนเรืออันเนี้ยเธอมันเรือไม่ค่อยไปยังไงไม่รู้อะ
เธออ้วนหรือเปล่า
ไม่อ้วนดูตัวเขาอ้วนตรงไหนเนี่ย
อ้วนหรือเปล่าดิอ้วนหรือเปล่า
ไม่อ้วนดิวไม่อ้วนดีไม่แหละอ้วน
ไม่เธอแล้วถ้าสมมติว่าเขาได้ผลอันนั้นมาแล้วเขาจะแรงขึ้นไหม
ครับ ผลเหรอพระมันจะฟาร์มมันจะ skill ไกลขึ้นอะไรไกลขึ้นเว้ย
อ๋อ
มันจะโหดขึ้นเขาบอกไว้เลย
โอ้โหอยากได้อะ
ไม่
เออไม่เล่นแล้ว
หยอกครับหยอกครับ
ออกเกมเลยออกเกมเลยครับ
<laughs> นี่โอ้ยทำไมตัวเธอเล็กจังดูตัวเขาสิใหญ่กว่าเธอตั้งเยอะ
เออทำไงอะเธอกินอะไรเข้าไป
กินขี้
โอ้ไปเรื่อยเอาว่าเล็กฟันเหลืองเลย
ไม่เหลืองครับไหนคุณยีฟันที่ตัวละครคุณ
ยีไม่ได้ยีไม่เป็น
<laughs> นี่ตัวละครเขายีฟันตลอดเวลาเลยเป็นไงฟันขาวกิ้ง
ไม่อันเนี้ยฟันขาวจริงแต่ในชีวิตจริงอ่ะโอ้ my god
ไม่เหลืองครับไม่เหมือนดีมครับดีมมาเตอร์เลยอ่ะ
ลองลอง
โอเค นะครับทุกคนตอนนี้ก็เลมน่าจะอยู่แล้วนะน่าจะไปอยู่นี่แล้วนะครับนี่ผมก็นั่งมากับดีมแล้วเรือมันช้าช้า เรือโคตรช้าเลยเข้ามาด้านในเนี่ยเธอรู้ไหมเนี่ยเมืองดูเมืองดีเมืองโคตรใหญ่ เนี่ยดูดิ
เอ้ยเอ้ยมันเหมือนนี่เลยเหมือนหนังที่เขาเคยดูเลยอ่ะเป็นแบบว่าพวกที่อยู่ในยานอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่โอเค
ไม่ไม่หมายถึงในหนังไง
<laughs> มันเป็นห้องทดลอง
เหรอ
ใช่น่าจะใช่แหละโอเคเราเดี๋ยวเขาขอลองก่อนนะเขาจำไม่ได้ว่ามันต้อง ใช้สีอะไรบ้าง
สีเขียวสีเหย
ฮะ
สีแฉบ
เดี๋ยวนะมันต้องแดง น้ำเงินเขียว น้ำเงินใช่เธอกดสีเลยเนี่ยมันจะมีให้กด เป็นแผ่นเห็นไหมเป็นแผ่นนี่ตรงประตูนี้มันจะเปิดเว้ย นี่
รอก่อนรอหน่อย
ประตูนี้จะเปิดยังของเธออะ
เปิดแล้ว
ไปเลย let's go man เธอต้องขึ้นไปด้านบนนะ
ขึ้นลิฟต์เหรอ
เธออะไม่มี skill ขึ้นแบบเขาเธอก็ขึ้นบันไดเอาละกัน
ไม่ใช่บันได เฮ้
นี่
ยโอ้โคตรสวย
<laughs> เฮ้ยข้างบนมีกล่องด้วย มีทั้ง 3 กล่อง
เธอขอเธอนะ
ฮะ
ขอ
ไม่ให้
ขอ
เอ้ยเขาล่วงเอ้
ไม่ขออะไรขอหัวใจเธอก็ได้ครับผม
ยไอดีเดี๋ยวเธอดูกล่องอ้าวเลี่ยมเก็บหมดแล้ว
ไอ
<laughs> <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาจะซื้อคลิปเลยนะ
โอเค
เธออะเขาบอกเลยว่าเข้าไปมันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเธอต้องอยู่ให้ได้นะเว้ย
เว้ยขอลองเข้าไปหน่อยได้ไหม
เธอต้อง ไม่หมายถึงว่าในดันอะ
ไม่เขาหมายถึงว่าขอเข้าไปในใจเธอหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ
<laughs>
ดีเนี่ยเธอมา
พูดเล่นน่ะ พูดจริงครับ
โอเคดีมากเข้าไปในแคปซูล
แล้วเข้าไปกับเธอได้ไหม
ไม่ได้อย่างนี้ไม่เข้าเธอต้องไปอีกแคปซูลเนี่ยยืนมานิ่งๆนะห้ามไปไหนนะไม่งั้นมันไปไม่ได้ ไปนะ3 2 1 let's go
ทำไมเขาไอ้
ปึ๊บ นี่
เย็ดโด้อุ้ยอุ้ย
เขาต้องจัดการแล้วเป็นไงล่ะ
เฮ้ย จัดการใคร
จัดการเนี่ยมันจะมีตัวออกมาเธอต้องระวังไว้ด้วยนะ
อ๋อคิดว่าจัดการเขาเดี๋ยวเขาแปลผลก่อนนะ
โอเคเธอต้องระวังนะเธอพยายามแบบว่าไม่สู้ได้ก็ดีเพราะว่ามันจะ ถ้าบอกไงทีมันแรงมากเลยนะเธอหลบเธอระวัง <laughs> ตายนะเว้ยตายฟรีนะเว้ยเขาบอกไว้ให้ อื้ออื้ออื้อ
เอาเธออย่าพามันมาหาเขาดิ
เขาไม่ได้พามันวิ่งไปหาเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ต้องระวังไว้นะนี่เขาก็ช่วยตีกับเลมอยู่เธอต้องแบบคอยเอาไงเธอ
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา
<laughs> เธอไม่ต้องทำอะไรเลยเธออยู่นิ่งๆปกป้องชีวิตตัวเองไว้เดี๋ยวเขาจะปกป้องเธอ
ได้ได้เฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเธอจะเละเป็นขี้แล้วเหรอ
เธอจ๋าเธอจ๋า
จ๋า
ช่วยหน่อย
โอเคเรียบร้อยผ่านดันแรกเราไปอันที่สอง
โอ้ไม่ต้องทำเลยเลยพี่โคตรชิวอะครับน้องๆ
เอออย่างชอบโอเค
ไปไหน
เธอต้องไปเกาะต่อไป
รอหน่อย
ขึ้นเรือไม่ได้ นี่เธอมาขึ้นเรือ โอเคเธอขับไปขับไป
เฮ้อขับไม่เป็น
กด W ไปเลย นั่นแหละเห็นไหมเล่มไปตีรอแล้ว
A few moments later.
ไม่เขาอยู่บนต้นไม้มันขึ้นมาไม่ได้หรอก
ได้ มาต่อยเธอกระเด็น
อ้าวทำไมกูปิวอ่ะเฮ้ยมาต่อยเขา
บอกแล้วมาต่อยบอกแล้วมาต่อยเธอระวังนะบนต้นไม้ก็ไม่รอดนะ เอา เรียบร้อยเขาบอกแล้วให้ระวัง
ขอโทษ
เรียบร้อยบอกแล้วให้ระวังไม่ระวังเอง
ขอโทษเขาอยู่รอเธออยู่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
<laughs>
พี่มากค่ะ เอ๊ะ
นี่เขาจัดการบอสกันอุ้ย เอาไอเลมตาย
เขามาอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
เขาได้มา 1,000 fragment ด้วย
2,000 years later.
นี่เธอเห็นไหม
เห็น
นี่ไงเธอมากดคุยกับเจ้าตัวนี้เลย
โอ้โหก็จะได้มาเป็นลำบากยากเย็นยากเข็นนะ
<laughs> จะกดแล้วก็อันแรกไปเลยอันแรกให้หมดเลยเธอ
โอเค
เธอคุยอันแรกไปหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนไม่รู้
นี่ไงแล้วกลับมาโลกนี้แล้วเธอลองแปลงร่างให้ดูหน่อยสิ
ได้จัดไป one
จะไป
two three
ปึ๊บเฮ้ยโอ้ตัวใหญ่แล้ว
เก่งมากเลย
ทีลาโคตรเหล่ท่อ
โอ้เขาเหนื่อยมากเลยเขาฆ่ามันอยู่เขาโคตรเหนื่อย
ฮะ ฮะ
ฮะ
ลองค่า
<laughs>
นี่เธอออกมาด้านนอกตรงนี้หน่อยสิ เรามาลองวัดตัวกันมายืนในพื้นที่แบบนี้ไงมันจะได้วัดตัวกันได้
แต่เธอแต่มันเท่ากันไม่ใช่เหรอครับ
ดูใครสูงกว่า
มันเท่ากันนะ
นี่ดูใครสูงกว่าดูหูกระต่ายเขาด้วย
อ๋อ
ฮะดู
วัดตรงนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
ไอ้แก
เฮ้ยไม่ตายอ่ะโอ้ กะว่าจะฟันซะหน่อย
เฮ้ยต้นไม้ตายเลย
เป็นไงเธอ
เขาห้ามจับไม้ฮะ
ตัวใหญ่แล้วเป็นไงมั่ง
รู้สึกว่า มันแปลกๆไม่ชิน
ตัวสูงกว่าต้นไม้เลยนะดูดิ
แต่ว่าชอบ
ชอบใช่ไหมโอเคเธอเป็นไงในวันนี้ก็พาเธอไปลงดันสนุกไหม
สนุกยืนดูเอ้ยไม่ใช่สนุกดีฆ่ามอนตลอดเลย
ฮะ โอ้โหลองข้ามมอนตลอดโอ้ผมนี่ปวดหัวเลยทีเดียวนะครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะใครที่อยากเห็นผมเนี่ยทำคลิปอะไรดีมีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยโอเคทุกคนเจอกันหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย